สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็น Army Rule ของ Orc ครับ ที่เรียกว่า Waaagh นั่นเอง การ Waaagh ครับ เป็นกฎของกองทัพ Orc โดยมีเงื่อนไขอยู่ว่า หนึ่ง เกมใช้ได้ หนึ่ง ครั้ง เมื่อเริ่มต้น Battle Round ครับ เราสามารถประกาศใช้การ Waaagh ได้ เมื่อใช้ Waaagh ไปแล้ว unit ของเราจะทำได้ สาม อย่างดังนี้ครับ อย่างแรก Orc ทุกตัวจะสามารถชาร์จได้หลังจาก Advance ไปแล้ว ปกติเนี่ย เราจะเป็น move ใช่ไหมเดินปกติ แล้วก็ advance วิ่ง แต่จะชาร์จไม่ได้ หรือ move ปกติ แล้วประกาศชาร์จ เพื่อเข้าโจมตีฝ่ายตรงข้าม แบบประชิดตัวได้ สอง แบบเท่านั้น แต่ถ้าใช้ Waaagh Army Rule ของ Orc เนี่ย จะเป็นการเดิน เสร็จปุ๊บ advance แล้วก็ Waaagh ก็คือวิ่งต่อได้เลย ชาร์จต่อได้เลย คือเข้า turn น่ะประกาศ Waaagh จะเป็นเดิน Advance และชาร์จได้ครับผม มันทำให้ระยะการเดินของ Orc ไม่สิต้องเรียกว่าวิ่งเข้าใส่ Orc นะครับ ประมาณ ยี่สิบ นิ้วใน turn ที่ประกาศ Waaagh แปลว่าถ้าเกิดศัตรูอยู่ห่างจากเราไม่ถึง ยี่สิบ นิ้วเนี่ย มีโอกาสโดน Orc ครับ Waaagh ใส่ได้เสมอนะฮะ ค่อนข้างน่ากลัวทีเดียว ความสามารถที่ สอง ครับ เพิ่ม strength หนึ่งและ Attack อีกหนึ่งให้กับอาวุธโจมตีประชิดของ Orc ทั้งหมดครับ Orc มันยิงไกลไม่แม่นอยู่แล้ว แต่ถ้า Waaagh เสร็จปุ๊บมันวิ่งไปครับ มันมา สิบ ตัว จากเดิมมันเคยตีตัวละสองครั้ง สิบคูณสองเป็นยี่สิบ บวกอีกตัวละหนึ่งครั้งเป็น สามสิบ ครับผม มัน Waaagh ได้โหดมากนะฮะ ระวังให้ดี สุดท้ายครับ Orc ทุกตัวในกองทัพเราได้ Invul Save ที่ ห้า บวก แปลว่าคุณจะ Overwatch ใส่ Orc เนี่ย แบบมัน Waaagh มาแล้วเว้ย ยิงสวนมาเลยอะไรเงี้ย Invul Save ห้า บวกนะครับ ไม่ใช่ว่าจะยิงมันตายง่ายๆนะครับ คือถ้ามันจะเอาเราเนี่ย มันมี Invul Save มาด้วยครับ แปลว่า Orc เนี่ยจะเป็นก้อนสีเขียวที่สามารถวิ่งได้โคตรไกล โดนยิงสวน ก็ไม่ค่อยจะตาย และ Attack บวกหนึ่ง Strength บวกหนึ่งครับผม ค่อนข้างน่ากลัวครับผม Waaagh ของ Army Rule Orc นี้ ถัดมาครับ Detachment Rule Get Stuck In เป็นยังไง Melee Weapon ที่ Orc ทุกคนถืออยู่เนี่ย จะได้รับ Sustain Hit หนึ่งครับ แปลว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณทอยโจมตี แล้วทอย to hit เนี่ย ออก หก จะเพิ่มการฮิตหนึ่งครั้ง ยกตัวอย่างเช่น unit หนึ่งมีโจมตีประชิด สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม ทอยออก หก สาม ลูก มันจะกลายเป็น หก ฮิตนะครับ ไม่ใช่ สาม ฮิต แล้วถ้าเกิดคุณประกาศ Waaagh ไปเนี่ย มันจะทอย สี่ ลูกตอนแรก ถ้าออก หก สี่ ลูกเลยเนี่ย ก็คือ แปด ฮิตครับ ไม่ใช่แค่ สี่ ฮิต ดังนั้นครับ ถ้าคุณคิดว่า เฮ้ย ผมเล่น Orc สาย melee ตีประชิดเนี่ยครับ Get Stuck In จะทำให้คุณเนี่ย มีโอกาสหวดศัตรูได้อย่างเมามันครับผม ต่อมาเป็น unit spotlight ครับกัสกูทาคานะฮะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกกันว่ามันมี สอง ส่วนในร่างเดียวคือตัวของกัสกูกับตัวของมาคาริ มาคาริคือตัวถือ banner ให้กัสกูครับ มันเป็นตัวแจกออร่า เป็นยังไงนั้น เริ่มที่status กันก่อนดีกว่ากัสกูครับ move ห้า ก็ไม่ไกลมาก toughness หกถึกกว่า Terminator save สองบวก อันนี้ค่อนข้างถึกนะฮะ แล้วก็มี Invul Save สี่บวกด้วย wound สิบ ตายยาก แอล ดี หกบวก Battle Shock Test ผ่านค่อนข้างง่ายครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ผ่านแล้ว โอ ซี สี่ ยึดจุดได้ มาคาริครับ ตัวถือธงก็ move ห้า toughness หกเหมือนกันเลย save เจ็ดบวก แปลว่าคุณต้องใช้เป็น Invul Save สองบวกนะฮะ ของมาคาริ wound หนึ่งถ้าตายคือตายนะครับ เราไม่สามารถใช้ความสามารถกัสกู Waaagh Banner ได้ถ้ามาคาริตาย แอล ดี แปดบวกครับ หนีง่าย แล้วก็ Battle Shock Test ง่ายด้วย ก็คือมีโอกาสที่แบบโดน Battle Shock Test อะแล้วไม่ผ่าน โอ ซี หนึ่งครับ ก็บวกกัสกูไปก็เป็น ห้า ก็ถือว่ายึดจุดพอได้ครับกัสกู ความสามารถครับ Prophet of the Great Waaagh ครับผม เมื่อกัสกูเป็น leader ใน unit ทุกโมเดลครับ เมื่อโจมตีเป็น melee คือตีประชิดเนี่ย จะได้รับบวกหนึ่ง to hit roll และบวกหนึ่ง to wound roll ครับผม ก็ถือว่ากัสกูจากเดิมที่เคยบู๊เดี่ยวเนี่ย เน้น support ทีมมากขึ้นนะ ถัดมาครับกัสกู Waaagh Banner เมื่อเราทำการประกาศ Waaagh ไปแล้ว จะมีออร่า ออทุกตัวในระยะ สิบสอง นิ้วของมาคาริก็คือตัวกัสกูนี่แหละ จะได้รับ Lethal Hit เมื่อโจมตีประชิดครับผม Lethal Hit คือทอยออก หก ตอน To Hit แล้ว auto wound เลยครับ ก็คือถือว่าเข้าไปเลย ฝ่ายตรงข้ามทอย save เลยครับ ไม่ต้องมาเช็ค to wound อีกแล้ว ก็นั่งแสบนะฮะ คือถ้าเล่น Orc แล้วคิดว่าทอยออกหกบ่อยๆเนี่ยกัสกูจะดุมาก จบเรื่องของ ability ครับ มาดูเรื่องของอาวุธกันบ้าง Ranged Weapon ครับ Morkclaw ครับผม Rapid Fire สี่ range สามสิบหก ครับ สิบสอง นัด damage หนึ่ง ไม่มี เอ พี ครับ แล้วก็ to hit ห้าบวกคือยิงไม่ค่อยโดนฮะ สิบสอง นัดนี่จะโดนสัก สามสี่ นัดอ่ะ ก็ สามสี่ damage ธรรมดาไม่ค่อยตื่นจาตื่นใจเท่าไหร่ strength ห้าด้วย แต่ถ้าเกิดว่าอยู่เป็น Rapid Fire ผมก็แยสิบแปด นิ้วยิง สิบหก นัด มันไม่ค่อยแม่นอ่ะ เพราะงั้นเรื่องยิงไกลกัสกูไม่ค่อย work นะฮะ Melee Weapon ครับผม Gorkclaw อันนี้น่าสนใจฮะ attack หกครั้ง to hit สองบวก strength สิบสี่ strength สิบสี่ นี่ตีเข้าทุกอย่างแม้กระทั่ง vehicle รถถังนะครับ ค่อนข้างแรงทีเดียวฮะ เอ พี ลบสาม รถถังอะโดนกัสกูตีแตก damage สี่ครับผม แปลว่ากัสกูเนี่ยใช้ Gorkclaw ตีฮะ มีโอกาสทำ damage ได้ถึง หก สี่ ยี่สี่ สูงสุดนะ แต่ว่ามันมีเรื่องของ Sustain Hit ด้วย ถ้าเกิดเราประกาศ Waaagh ไปใช่ไหมไม่ใช่ Sustain Hit จาก Get Stuck In เออ แปลว่ามีโอกาสทำ damage ได้มากขึ้นด้วย รวมถึงถ้าเกิดประกาศ Waaagh ได้ Attack บวกอีกหนึ่งก็ถือว่าแรงอยู่ แปลว่ากัสกูถ้าชาร์จก็ตัวขาดครับผม แต่ถ้าไม่ Waaagh ไปแล้วตีเหรอ ก็ถือว่าแรง พอไว้ใจได้เลยฮะก๊อกคลอ ส่วนมาคาริสเตปป้าเนี่ย มี Devastating Wound ครับ ก็คือ Attack หนึ่งครั้ง ตีว่าเข้าเลยแล้วกันหนึ่ง damage โดยรวมกัสกูเป็นไงบ้าง โจมตีประชิดค่อนข้างดีครับผม และ support เพื่อนร่วมทีมดีขึ้น มันออกแนวว่าเป็นหัวหน้าที่รบเก่งด้วย buff เพื่อนได้ด้วย จากเดิมที่เน้นว่าฉันเก่งคนเดียวโหดคนเดียวฮะ มาดูส่วนของ Weapon Spotlight กันบ้างครับ Deff Cannon ครับผม เป็นไอหุ่นออตัวยักษ์อ่ะ ผมยังไม่เคยเห็นใครใช้นะ แต่คิดว่าหลังจากเข้า ten Edition เนี่ย คนน่าใช้กันเยอะขึ้นครับ ปืนยักษ์ของมันเนี่ยครับ เจ็ดสิบสอง นิ้ว Attack สาม ดี หก ครับผม มีโอกาสออกถึง สิบแปด นัด Strength สิบสี่ แต่ to hit ที่ ห้า บวกครับ ก็โอกาสโดนก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฮะ เอ พี ลบสาม damage ดี หก ครับ ถ้าเกิดโชคดีมากๆ ทอยออกหมดนะ สิบแปด นัด damage ดอกละ หก ก็คือ หก หนึ่ง หก แปด หก สี่สิบแปด หนึ่งร้อยแปด damage แล้วผม ปืนแม่งโคตรใหญ่นะฮะอันนี้ Deff Cannon แต่โดยรวมแล้วตัวของ Ballistic Skill ฮะ มัน ห้า บวก โอกาสที่จะยิงโดนก็น้อยอยู่พอสมควรนะ เหลือสักประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยิงโดน ส่วนทอย สาม ดี หก นี่ก็คือต่ำสุดคือ สาม นัด โชคดีหน่อยคือครึ่งครึ่งฮะ ก็ เก้า ครั้งนะฮะ เก้า ครั้งโอกาสโดนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สอง นัด สอง นัด เอ พี ลบสาม damage ดี หก ได้ประมาณ หก damage ครับขั้นต่ำ ถ้าใช้เป็น Deff Cannon นะฮะ คือถ้าโชคดีพอเนี่ย มันก็ยิงแบบเอาเรื่องอยู่นะ ระยะ สี่สิบสอง นิ้วด้วยคือยิง support ได้ดีมาก แต่ถ้าเกิดคุณโชคไม่ค่อยดีนะครับ ก็ตีว่าได้ประมาณ หกถึงเก้า damage ครับผม ก็แรงอยู่นะ หกถึงเก้า damage เนี่ย เพราะ strength สิบสี่ ด้วย วัดดวงที่ to hit อะได้แค่ไหนครับผม ไอตัวปืนเนี่ย ไม่ค่อย peak เท่าไหร่ครับ แต่ตัวประชิดเนี่ยคือโคตร peak ครับผม Mega Choppa ครับ ถ้าตีแบบ strike เนี่ย หก ครั้ง to hit สามบวก ค่อนข้างแม่นเลยนะครับ Strength ยี่สิบสี่ นี่คือเข้าทุกอย่างที่ขวางหน้า เอ พี ลบห้านี่ก็คือ คุณไม่ invul save อะเข้าแน่นอนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คือ save สองบวกลบห้าเป็นเจ็ด คุณคุณหลบไม่ได้อะคุณต้องใช้ invul save อะครับ แล้วก็ damage สิบครับ หก ครั้งที่ตีไปเข้าสักประมาณ สี่ ครั้ง Test ยังไงก็น่าจะผ่าน สี่สิบ damage นะผมไออาวุธชิ้นนี้เนี่ย มีแน่ๆยี่สิบอะถ้าฟาดโดนด้วยการ strike เนี่ยฮะ ส่วน sweep ก็ตีกว่านะผม สิบแปด ครั้ง to hit สามบวกก็แม่นอยู่ strength สิบนี่ไม่เรียกว่า sweep นะ มันก็ยังมีความแบบตีพวกตัวหัวหน้าตายอยู่นะครับ strength สิบเนี่ย แต่ เอ พี ลบสอง เอ พี ลบสองก็ invul save ได้ หรือจะใช้เป็น save ปกติลบสองเป็นสี่ก็ได้เช่นกัน damage สามครับผม สิบแปด สาม ห้าสิบสี่ ตีซะว่าเข้าสักหนึ่งในสาม หก สามสิบแปด กาลิมานตาย Swarmlord ตายครับผม มีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่ ค่อนข้างเป็นตัวที่น่ากลัวมากครับ ไอ้ป้อมบ้าพลังเนี่ยฮะ ไอ้เจ้า ตัวที่ถือ Mega Choppa เนี่ย ถ้าใครชอบ Orc ตัวใหญ่สิ่งก่อสร้างตีหนักๆ โอกาสของคุณมาถึงแล้วครับ โอเคครับวันนี้ก็คือเรื่องราวของ Orc ใน ten Edition นะครับ ถูกใจยังไงก็ขอรบกวนกดไลค์ Subscribe ไปด้วย ถ้ามีคำถามถามได้ในช่องคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ brother.